สวัสดีคะ่ะนักเรียนชั้นป2ออทุกคนคุณครูชื่อคุณครูปร,ะยะริยพลบุญคูณคุณากรคุณครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นป2ออนะคะสําหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของงานบ้านเรื่องแรกที่เราจะได้เรียนก็คือบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านก่อนอื่นคุณครูให้นักเรียนทําแบบทดสอบก่อนเรียนจํานวนสิบข้อก่อนนะคะสําหรับแบบเฉลยนี้คุณครูจะส่งให้นักเรียนหลังจากจบบทเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะต่อไปนี่เป็นแบบทดสอบนะคะที่จะให้นักเรียนได้ทําการทดสอบก่อนเรียนจํานวน1ิบข้อนะคะต่อไปขอให้นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านนะคะสวัสดีครับเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนคุณนก หลายวิชาการงานอาชีพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองเอาละครับเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านเอเด็กๆคนไหนพอจะทราบบ้างว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรในบ้านบ้างครับ เก่งมากเลยครับสำหรับนักเรียนที่ตอบคำถามครูนกแต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ตอบเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยครับว่าตนเองและสมาชิกในบ้านมีบทบาทและหน้าที่อย่างไรบ้างบ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่เพื่อนอนหลับพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ แต่ละครอบครัวก็จะมีจำนวนสมาชิกแตกต่างกันออกไปครับครอบครัวขนาดใหญ่ก็จะมีสมาชิกหลายคนครอบครัวขนาดเล็กก็จะมีสมาชิกน้อยกว่าเด็กๆลองนับดูสิครับว่าที่บ้านของตนเองนั้นมีสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดกี่คนเรามาดูความหมายของคำว่าบทบาทและหน้าที่พร้อมๆกันเลยนะครับ บทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้หน้าที่หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบถ้าสมาชิกทุกคนในบ้านทำตามบทบาทและหน้าที่ของตนเองจะทำให้บ้านน่าอยู่และสมาชิกในบ้านก็จะมีความสุขครับตัวอย่าง บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านคุณพ่อมีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้านทำงานหารายได้ซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ทำสวนสตัด้าลดน้ำต้นไม้ร้างรถยนต์เป็นตน้นคุณแม่มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกและดูแลทุกคนในบ้านทำงานหารายได้ ประกอบอาหารซ่อมแสมงเสื้อผ้าหน้าที่ของลูกพี่ชายพี่สาวตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณครูสักผ้ารีดผ้าถูบ้านทิ้งขยะเช็ดกระจกกอกน้ำจัดโต๊ะอาหารหรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ส่วนหน้าที่ของเรานั้นมีหน้าที่ในการตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัวใช้ช้อนซ่อมและแก้วน้ำในการรับประทานอาหารจัดเก็บของเล่นของใช้และอุปกรณ์การเรียนให้เป็นระเบียบกวาดบ้านล้างจานล้างแก้วน้ำครับเป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆตอนนี้ เราพอจะเข้าใจแล้วใช่ไมรับว่าบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านเรานั้นมีอะไรบ้างหากใครยังไม่เข้าใจคุณนกมีวิดีโอสื่อการสอนเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวให้หนักเรียนได้ชมกันอีกครั้งเพื่อให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ วันนี้วันเสาร์แต่พลอยก็ตื่นแต่เช้าล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมากินข้าวกับครอบครัวและเมื่อรับประทานข้าวเสร็จแล้วพ่อคะวันนี้พ่อพาพลอยไปเที่ยวนะนะนะคะไม่ได้หรอกลูกวันนี้พ่อยุ่งมากเลย ทำไมล่ะคะหนูอุตสา์เป็นเด็กดีตื่นตั้งแต่เช้าแต่พ่อต้องไปดูแลต้นไม้ในสวนแล้วก็สัตว์ในข้อของเรานี่ลูกพักหยุดสักวันหนึ่งไม่ได้หรอคะไม่ได้หรอกลูกถ้าหยุดเราก็ไม่มีรายได้นะมันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะใช่จ้า ก็พ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูทุกคนในครอบครัวของเรานะก็ได้ค่ะคุณพ่อหนูเข้าใจค่ะเล่าสู่กันฟังพ่อของพลอยทำอาชีพเกษตรกรรมปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว และครอบครัวของน้องๆทําอาชีพอะไรกันบ้างครับรู้แบบนี้แล้วเพื่อนๆคงได้ทราบแล้วนะครับว่าทาไมพ่อถึงได้ทำงานหนักทุกวันเพราะว่าพ่อของเรามีหน้าที่สำคัญคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ พอพ่อออกไปทำงานได้สักพักลอยถือกล่องของเล่นมาหาแม่แทนแม่คะคุณแม่มาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวก่อนล้วกันนะลูกรอแม่ทำงานให้เสร็จก่อนทำไมดูทุกคนยุ่งจังเลยล่ะคะแม่ยังต้องกวาดบ้านล้างจานถูบ้าน ซักผ้าแล้วก็ออกไปซื้อกับข้าวอีกนะจ๊ะโอ้โห,โหเยอะจังเลยนะคะแล้วทำไมแม่ต้องทําด้วยล่ะคะก็มันเป็นหน้าที่ของแม่นี่จ๊ะที่ต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในบ้านคุณยายคะ คุณยายเล่นกับหนูได้ไหมคะไม่มีใครมีเวลาว่างเล่นกับหนูเลยมาพลอยมาคุยกับยายตรงนี้ลูกพลอยต้องเข้าใจนะลูกว่าทุกคนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตัวหนูเองหนูก็ต้องมีหน้าที่เรียนหนังสือทำกันบ้านตามที่ครูสั่งแล้วก็เป็นเด็กดีไงลูกอย่าไปน้อยใจ ว่าไม่มีใครมีเวลาให้นะหลานอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองหนูเองก็ต้องมีหน้าที่เหมือนกันหนูเข้าใจแล้วค่ะคุณยายเพื่อนๆรู้กันแล้วว่าทำไมแม่ถึงต้องทำงานบ้านทั้งวันเพราะว่าแม่ของเรามีหน้าที่สำคัญคือต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัวนั่นเองครับ แต่ในบางครอบครัวหน้าที่ของพ่อและแม่นั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะเช่นบางครอบครัวคุณพ่อและคุณแม่อาจจะออกไปทำงานข้างนอกกันทั้งคู่ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างๆของตัวเองน้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือเคารพและเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครูนอกจากนี้แล้วน้องๆ ยังสามารถช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะคะเช่นเก็บผ้าทำความสะอาดบ้านเป็นต้นค่ะน้องๆจะเห็นได้ว่าหน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นจะแตกต่างกันไปเช่นพ่อแม่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและคนในครอบครัวตายายมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับลูกหลานและลูกเอง ก็มีหน้าที่ในการเคารพเชื่อฟังตั้งใจเรียนหนังสือและช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองค่ะถ้าทุกคนปฏิบัติตัวตามหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้วครอบครัวของเราจะมีความสุขค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะตอนนี้น้องๆก็คงได้รู้ถึงหน้าที่ของตัวเองกันแล้วต่อไปก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกสกส่งท้ายกันแล้วค่ะ ใายเดียวตอนรู้ถูกรู้ผิดให้น้องๆเลือกเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องและเลือกเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิดข้อหนึ่งลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ว้าว <Wow. S 1> ข้อสองหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านคือ ลูก <Wow! S 1> ข้อ3หน้าที่ของทุกคนในครอบครัวมีความแตกต่างกัน <Wow! S 1> ข้อ4จากเนื้อเรื่องพ่อของพลอยทำอาชีพค้าขาย ข้อ5ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แล้วครอบครัวจะมีความสุข <Wow! S 1> เอาล่ะครับน้องๆ ได้เวลาพบกับคำเฉลยกันแล้วดูสิครับว่าน้องๆคนเก่งทำถูกกันกี่ข้อข้อหนึ่งลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ถูกต้องเพราะลูกมีหน้าที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่และยังมีหน้าที่ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยขออ้อ 2. หน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในบ้านคือ ลูกเป็นคำตอบที่ผิดครับเพราะหน้าที่ดูแลครอบครัวนั้นเป็นของคุณพ่อคุณแม่ข้อสหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวมีความแตกต่างกันเป็นข้อความที่ถูกต้องครับเพราะแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันครับเช่นคุณพ่อมีหน้าที่ทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวคุณแม่มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ภายในบ้าน และน้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครับข้อ4จากเนื้อเรื่องพ่อของพลอยทําอาชีพค้าขายเป็นข้อความที่ผิดเพราะในเรื่องคุณพ่อของพลอยทําอาชีพเกษตรกรรมคือปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ข้อ5ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้สมบูรณ์แล้วครอบครัวจะมีความสุข เป็นข้อความที่ถูกต้องเพราะถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตนได้ถูกต้องและสมบูรณ์แล้วนั้นครอบครัวก็จะมีความสุขสนุกไหมครับเพื่อนเพื่อนวันนี้เราก็ได้รู้หน้าที่ของคนในครอบครัวว่าสำคัญอย่างไรแต่ขอบอกว่าเรื่องที่จะเรียนกันคราวหน้าน่าสนใจกว่านี้อีกครับเพราะเป็นเรื่องของสิทธิของสมาชิกในครอบครัวจะเป็นอย่างไรนั้นอดใจอยู่ไว้รอพบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกภายในบ้านถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะคะคุณครูมีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทบทวนความรู้ความเข้าใจจากใบงานที่หนึ่งซึ่งคุณครูได้แจกให้นักเรียนไปร่วมหน้าแล้ว เมื่อนักเรียนทําเสร็จเรียบร้อยนักเรียนนําส่งคุณครูตามที่กําหนดนะคะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ